สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ปลากุเลามาค่ะ แม่บ้านนำมาทำต้มส้มปลากุเลานะคะ ทำง่ายอร่อยมากๆนะคะ ต้องลองค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยพริกไทย หนึ่ง ช้อนชาค่ะ บดบดขยี้ขยี้ตำตำนะคะ ให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่รากผักชี สาม รากค่ะ ลงไปตำให้ละเอียดเลยนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงค่ะ สามถึงสี่ หัวนะคะ หอมแดงจะทำให้น้ำแกงหวานอร่อยค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำสะอาดนะคะ กะประมาณท่วมปลานะคะ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ คนให้ละลายค่ะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ แม่บ้านจะขอชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่าจะดูว่ากะปิเค็มแค่ไหนนะคะ จะได้ปรุงถูกนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ คนละลายให้เข้ากันเลยนะคะ เราค่อยๆปรุงนะคะ แล้วเราชิม แล้วก็ค่อยเติมจะได้แก้ง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านชิมก่อนนะคะ ชิมแล้วเราก็เติมมะขามเปียกค่ะ ขาดมะขามเปียกใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มน้ำมะขามเปียกอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันแล้วชิมดูอีกทีนะคะ ว่ารสชาติที่เราต้องการได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะวัตถุดิบ แล้วก็ปริมาณเครื่องปรุงที่ได้นะคะ ไว้ใต้คลิปและในโพสต์ไว้ให้นะคะ ช้อนฟองออกหมดแล้วก็น้ำใสแบบนี้แล้วเราก็ใส่ขิงลงไปค่ะ ขิงซอยค่ะ ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่ปลากุเลาหั่นชิ้นนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ แม่บ้านใช้หนึ่งตัวนะคะ ประมาณ ห้าร้อยกรัม กดๆให้เขาจมนิดนึงนะคะ แล้วปิดฝานะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ รอให้เดือดปลาสุกนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เดือดแล้วได้ที่แล้วปลาสุกดีแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมหั่นท่อนๆนะคะ นี่ชิ้นปลาเราน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อดีมากๆค่ะ บีบมะนาวเพิ่มความหอมและเปรี้ยวลงไปด้วยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รอเดือดนิดนึงแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมทานได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีปลากุเลานะคะ ใช้ปลากระบอกหรือปลานิลหรือปลาอื่นๆนะคะ ใช้ได้เกือบทุกปลานะคะ สามารถทำเมนูนี้ได้เลยนะคะ เรามาลองชิมด้วยกันนะคะ อืม อร่อยมากๆ รสชาติกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม พอดีนะคะ ซดน้ำคล่องคอมากค่ะ อืม แล้วก็ขิงขึ้นจมูกเลยค่ะ ไล่หวัดได้ดีเลยนะคะ ขิงเข้ากับต้มส้มมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ